นี้ก็เป็นขั้นตอนการสาธิตกับโมเดลรถท่านจะได้เห็นภาพโดยไวๆนะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการทำผิวก่อนที่เราจะเคลือบแก้วแต่ละตัวที่ท่านเห็นตัวนี้การเตรียมผิวสำคัญมากโดยเฉพาะรถเก่าที่ใช้งานไปแล้วท่านต้องมองให้เป็นท่านต้องดูการเรียงตัวของเม็ดสีความสะอาดความลื่นของผิวก่อนที่ท่านจะลงสารเคลือบพวกนี้รถของท่านถึงจะติดทนยาวนานแล้วก็ฉ่ำเหมือนน้ำเคลือบอยู่บนตัวรถท่านตลอดเวลาวิธีการก็คือเดี๋ยวลงแก้วลงไปสักพักหนึ่งนะครับใช้เวลาพอสมควรกว่าที่เขาจะเซ็ตตัวซึ่งถ้าความเป็นจริงแล้วเราก็ต้องอบด้วยห้องอินฟราเรดที่ด้านข้างตรงนี้นะครับเราก็จะมีระบบอินฟราเรดเป็นระบบความร้อนนะครับอบไปถึงอุณหภูมิ50องศา1ชั่วโมงอย่างน้อยสารเคลือบของท่านก็จะ gloss เงาขึ้นมาและแถมติดทนนานสูงสุดสารพวกนี้แตกต่างจากแลกเกอร์โรงงานอย่างไรท่านดูความใสนะครับโมเลกุลที่ละเอียดของเขาเนี่ยมันไม่เหมือนแลกเกอร์ข้นๆเหนียวๆนะท่านแลกเกอร์ข้นๆเหนียวๆยิ่งพ่นหนาเท่าไหร่มันจะกลบสีจริงให้ท่านเนี่ยเหลืองไปเรื่อยๆไม่เหมือนกับสารใสๆแบบนี้ยิ่งเคลือบหนาเท่าไหร่ก็ยิ่งเงางามขับสีรถของท่านมากขึ้นเท่านั้นนะ Nexen Graphene นี่ขึ้นชื่อว่าออกจากห้องแลบออสเตรเลียมาไม่กี่ปีนี่เองนี่คือตัวท็อปสุดนวัตกรรมท่านจะคุ้นหูกับการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกแต่นี่เคลือบกราฟีนสารพวกนี้ไม่ใช่ว่าจะแข็งอย่างเดียวนะท่านเขาต้อง 1 เกาะแน่นยาวนาน 2 คือมีความใสแพงมากนะครับน้ำยาพวกนี้นำเข้ามาจากต่างประเทศซึ่งไม่มีขายตามท้องตลาดผมยืนยันแน่นอนท่านไม่สามารถหาซื้อได้ต้องที่นี่เท่านั้นกราฟีนคือสารสังเคราะห์ขึ้นมาที่เป็นโมเลกุลผลึกแบบรังผึ้งผมรับประกันให้ท่านนะครับ7 ปีนะท่านสารเหนียวๆแบบนี้นะครับแต่ว่ามีความใสเกาะแล้วเกาะเลยไม่หลุดที่จริงกราฟีนต้องใช้เวลาอบความร้อนนะท่านอบให้ความร้อน50องศาถึง1ชั่วโมงเต็มนะครับถึงจะได้ประสิทธิภาพและสารพวกนี้เขาขึ้นชื่อว่าเป็นสารซอมบี้ท่านเขาจะสามารถฮิวตัวเองได้ท่านรู้ไหมเวลาท่านไปโดนรอยขีดข่วนมานะครับโดยที่ไม่ถึงสีจริงนะแล้วท่านนำรถไปตากแดดรถของท่านจะสามารถฮิวตัวเองให้แผลรอยขีดข่วนพวกนั้นหายไปได้เองนี่คือความมหัศจรรย์ของสารกราฟีนที่นักวิทยาศาสตร์เขาคิดค้นขึ้นมานะครับหลังจากลงไปประมาณ2นาทีท่านก็จะได้เริ่มเห็นความฉ่ำวาวนะท่านจากหลังคาสีดำๆเมื่อกี้นะครับก็จะขึ้นกลอสอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่ที่จริงแล้วผมอยากให้ท่านดูชิ้นงานบนรถจริงเงามากแล้วผมไปใช้งานใช้งานดีมากนะครับล้างง่ายไม่เป็นรอยมูลนกคราบต่างๆมันจะขจัดฮิวตัวเองออกได้ใช้งานได้ดีครับแล้วก็ที่จริงตัวนี้เดี๋ยวต้องเอาไปอบด้วยความร้อนก่อนนะครับใครสนใจนะครับการเคลือบกราฟีนนะครับราคาตามด้านล่างนี้นะครับส่วนใครที่ชมคลิปไม่ว่าจะช่องทางใดบอกว่ามาจาก CEO นุนะท่านจะได้รับส่วนลดทันที 10% ท่านจากราคาหน้าร้านนะครับรถของท่านไซส์ไหนสามารถติดต่อทางช่องทางต่างที่ทิ้งไว้ให้แล้วพบกันนะครับที่ Asia car spa